รายงานการประเมินตนเอง รายการที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการ หรือการเป็นหรือการประกอบอาชีพอิสระ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ มีการดำเนินงานจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ ในสถานศึกษาโดยตั้งชื่อศูนย์บ่มเพาะและธุรกิจศูนย์บ่มเพาะคือน้ำดื่ม ซี เอ็ม ที และมีผู้เรียนที่สนใจเข้าร่วมการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ หรือการประกอบอาชีพอิสระ และผู้เรียนที่ผ่านการอบรมจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เป้าหมายที่วางไว้คือผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการ และประกอบอาชีพอิสระร้อยละ เจ็ดสิบ ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการจัดตั้งทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ หรือการประกอบอาชีพอิสระ มีนักศึกษาเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติงานจริง และมีครูที่ปรึกษาธุรกิจคอยควบคุมดูแลและให้คำแนะนำปรึกษาอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มต้นจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะ รวมไปถึงการคิดค้นผลิตภัณฑ์ การก่อตั้งธุรกิจ ตลอดจนการทำธุรกิจจริง จนได้ผลกำไรตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยรูปแบบการทำธุรกิจน้ำดื่ม ซี เอ็ม ที ในโครงการธุรกิจได้มีการนำเอานักศึกษาระดับ ปวช สาม สาขาการบัญชี เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และมีอาจารย์ที่ปรึกษาแต่ละสาขาวิชามาเป็นอาจารย์ที่คอยสนับสนุนและชี้แนะในแต่ละฝ่าย เพื่อให้เกิดเป็นธุรกิจจำลองที่ครบวงจร ส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีรายได้ระหว่างเรียน และมีจำนวนผู้เรียนที่ผ่านการพัฒนาเป็นผู้ประกอบการหรือประกอบอาชีพอิสระจำนวน ยี่สิบเก้า คน แต่ที่ประสบความสำเร็จในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน ยี่สิบห้า คน ซึ่งผลสัมฤทธิ์เชิงปริมาณ หนึ่ง จำนวนผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านการพัฒนาเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ ยี่สิบเก้า คน สอง จำนวนผู้เรียนประสบความสำเร็จสู่การเป็นผู้ประกอบการหรือประกอบอาชีพอิสระ ยี่สิบห้า คน เชิงคุณภาพ จำนวนผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จสู่การเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระร้อยละ แปดสิบหกจุดสองศูนย์ จุดเด่น ผู้เรียนได้รับการอบรมและฝึกปฏิบัติงานจริงอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ จุดที่ควรจะพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ผู้เรียนยังไม่ได้รับการอบรมและฝึกปฏิบัติงานจริงอย่างต่อเนื่อง และรายวิชาบางรายวิชายังไม่ได้รับเข้ามาสนับสนุน ในกระบวนการจัดการโครงการศูนย์บ่มเพาะอย่างจริงจัง หลักฐานเอกสารอ้างอิง จะมีรายชื่อเอกนักศึกษาที่เป็นสมาชิกในศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ ขอรายงานการประเมินตนเองในหัวข้อ หนึ่งจุดสาม เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ